ว้าวช็อกโกแลตคินเดอร์ นี่มันต้องสนุกแน่ๆมีเซอร์ไพรส์กำลังรอเราอยู่แบบยิ่งใหญ่เลย ไม่เลว มาดูกันว่าฉันได้อะไรฮะ นี่มันตลกร้ายชัดๆข้างในมันเป็นไข่ดิบ ตอนนี้ฉันเริ่มจะกลัวที่ลองของตัวเองแล้ว ดูเหมือนจะเป็นช็อกโกแลตนะเยี่ยม ใช่แล้วมีสองอะไรเล็กข้างในด้วย ฉันหลงกลซะแล้วนี่มันก็ไข่ดิบเหมือนกัน ฉันไม่อยากจะเสี่ยงเลย โอ้ใช่แล้วฉันสามารถร้อยไข่ของฉันฟักตัวออกมากันได้เธอกำลังทำอะไรเนะ่ะ เดี๋ยวเธอก็รู้ ดูสิไข่ของเธอกำลังสั่น ดูพวกมันสิลูกเจี๊ยบตัวเป็นๆทั้งขนปุยทั้งน่ารัก โอ้น่ารักจังเลย มาดูกันเถอะว่าเราได้อะไรกันในรอบนี้ ฉันคนแรกโอ้ไม่นะมันไม่ใช่จริงๆไม่ใช่ มันมีทำไมเธอไม่ดูล่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราก็รู้กัน โอ้จะอ้วกมันคือ ฉันได้แบบเธอเลย เยอะ ใช่แล้วเข้าใจแต่รู้มันคืออะไรอีธาน ฉันไม่รู้เขาไม่ควรเปิดฝานะ ฉันได้กองใหญ่กับเพื่อนเลย มันไม่ใช่แบบที่เราคิดหรอกมั้ง ของฉันกลิ่นมันเหมือนช็อกโกแลตเลย ไม่ อย่าเปิดนะ มันเป็นขนม จริงๆแล้วมันคือนูเทลล่าแหละ ฉันชอบมันที่สุดเลย เธออยากได้ของฉันได้ไหม เอาสิขอบคุณฉันไม่กลัวหรอก ทั้งหมดมันคือนูเทลล่าแล้วก็แค่ถูกลองนะ ลองดูสิ ไม่ ก็ได้นะอร่อย และฉันก็มีเยอะเลย แบ่งเอมม่าด้วยสิ ใช่เอมม่าลองดูสิ โอ้อะไรกัน อร่อยดีนะขอเพิ่มอีกสิ อีปลามันทั้งเมือกทั้งเหม็นคาวอ่ะ เอมม่าเธอก่อนเลย เอาเลยเอมม่า ฉันเหรอเอาก็ได้อย่างน้อยมันก็เป็นชิ้นเล็ก อย่าฉันไม่ชอบสักนิด อีธานตาเธอแล้ว ฉันทำไม่ได้อะมันเหม็นมากฉันจะปล่อยมันกลับลงน้ำดีกว่าขอให้มันมีความสุขนะ ดูสินี่ดีขึ้นเยอะเลย เหลือแค่เธอแล้วจูเลีย ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงครั้งนี้ฉันจะทำอาหารให้ดู กลิ่นหอมจังเลย เราหิวแล้วอ่ะ มันมีเยอะสำหรับทุกคนเลย เอาสิ อร่อยและดีต่อสุขภาพ สงสัยจังว่ามีอะไรมาเสิร์ฟ โอ้ถามจริง แค่ฉันเองเหรอแถมยังเล็กมากด้วย อ๋อของฉันมันใหญ่มากเลย แต่อร่อยสุดๆแน่นอนฉันจะเหมือนมันทุกอย่างให้หมดเลย ของฉันเล็กมากเลย เธอไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกแย่นะ ว้าวเอมม่า ใช่ คารันจ้องอะไรกัน ปกติฉันก็กินแบบนี้แหละ อย่างน้อยก็ขอให้มันอร่อยแล้วกัน แต่นี่แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ยแถมยังบาดเหงือกด้วย จูเลียเธออยากแบ่งฉันไหม ไม่แม้แต่น้อย ไปขอเอมม่าสิ นี่มันยอดเยี่ยมเลย เอมม่าแบ่งให้เพื่อนรักของเธอหน่อยสิ ไม่มีทาง ใจร้ายมาก โอ้ฉันเกือบจะลืมไปนะซอสไง เอานี่ไป ขอบคุณมันอร่อยขึ้นจริงๆด้วยเมื่อกินกับซอสอะกินเลย อร่อยจัง อ๋อฉันกินนี่ไม่ได้แน่ใครก็ได้ช่วยที นี่มันเกินไปแล้วนะ ใจเย็นก่อน นี่มันไม่ง่ายสำหรับใครทั้งนั้น เดี๋ยวฉันเริ่มก่อนแล้วกัน โอเคไหม โอ้ไม่นะ มันเริ่มจะเผ็ดแล้ว ขอน้ำด้วย เอาไปสิ เอาไปสิ เอาของฉัน ไม่ของฉัน หลีกไปนะ เอาให้ตาย พอกันที เอามาให้ฉันทั้งคู่แหละฮ่าเขายังชั่ว ขอบคุณนะ จูเลียกินแล้ว ฉันเหรอ ไม่ดีกว่ามั้ง จัดการได้แล้ว ก็ได้ก็ได้ อ๋อฉันเหมือนแม่มังกรเลยตอนนี้ มันกำลังระเบิดในปากของฉัน เอมม่า เราควรหนีกันดีกว่า จริงด้วย หลบเร็ว ฉันเข้มแข็ง ฉันทำได้ อะไรนะ ว้าว มันเต็มไปด้วยลูกกวาด ลูกกวาดสีแดงด้วย เจ๋ง พวกเธออ๋อก็นะ ช่างเถอะ 1 2 3แค่นี้เองเหรอแตงโมจิ๋ว ฉันได้ของจริง อย่าถึงเวลาหั่นแล้ว ฉันก็เซียนแกะสลักแตงโม นี่มันบ้ามาก ฉันเหมือนกำลังกระหายเลือดเลย ดูสิมันสมบูรณ์แบบขนาดไหน โอ้ไม่นะ ให้ตาย ฉันทำมันเจ๊งแล้ว พวกเธอรู้ไหมว่าเธอสามารถรู้ว่าแตงโมลูกไหนดีด้วยการเคาะ อ่ะนี่ไม่ใช่อย่างที่ฉันต้องการเลย เอาฉันออกไปที เดี๋ยวฉันช่วย มันติดอะเราจะทำยังไงดี
Oh, come on!
ฉันว่าฉันรู้แล้ว ถ้าทุบมันไม่ได้ก็เอามารวมกันสิ ดีขึ้นเยอะเลย ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอะช่วยด้วย โอ้ว้าวบรอกโคลีถามจริง ฉันชอบมันสุดๆเลย ให้ตาย ต้องกินมันจริงๆเหรอ ทำไมจะไม่ล่ะ นายชอบบรอกโคลีงั้นเหรอ นายบ้าไปแล้ว ฉันจัดการมันให้หมดไวๆแค่ดูก็รู้สึกแย่แล้ว ส่วนรสชาติยิ่งแย่ขึ้นไปอีก ฉันไม่มีทางเลือก ฉันกลืนมันไม่ลง ทางนี้ จบสักที โว้ฉันไม่รู้มาก่อนว่าเธอเป็นนักวาดรูปอะ ฉันแล้วสินะ ถึงเวลากินหมดของฉันแล้ว ฮ่าฮ่าบรอกโคลีมันดีต่อสุขภาพนะรู้ไหม ตอนนี้ฉันแข็งแรงกว่าเดิมอีก Awesome! รอบใหม่แล้ว และพวกเราทุกคนได้คุกกี้แสนอร่อย โอ้ฉันได้ของเล่นวิเศษเล็กๆด้วยละ ต้องแบบนี้สิ ขอยืมหน่อยสิ ฉันก็ต้องใช้เหมือนกัน เย้ดูของฉันสิ มันกำลังโตขึ้น มันได้ผล อร่อย ก็เหลือแค่ฉันแล้วสินะ สงสัยจังว่าจะทำให้คุกกี้ใหญ่ได้ขนาดไหน มาดูกันเลย มันขยายเร็วมาก อะไรกัน มันกำลังหายไปไหนแล้ว ทำให้ควรโลภมากเลย มันย้อนกลับมากัดฉัน ฮ่าฮ่าอีธาน ขอบคุณสำหรับโอริโอนะพ่อหนุ่ม มันดีมากเลย ตัดสินใจแล้วหนูอยากกินเบอร์เกอร์ทำให้หน่อยนะคะ โอ้ย่าทำได้สบาย มันไม่ขนามือย่าเฮ้อจะทำเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดที่เคยมีมาเลย เอาละย่าต้องการเนื้อสับสำหรับเนื้อทอด บาร์บี้จะทำอะไรได้บ้าง ขนมปังแบบนี้มันอ้วนนะ จะทำเบอร์เกอร์จากแอปเปิล อะไรกัน ส่วนย่าจะทำแบบที่เจนชอบ ขนมปังนุ่มๆและทุกอย่างที่เจนชอบเลย และมีผักดองด้วยนะ เห็นไหมล่ะ ย่าเป็นคนทำมันเองนะ ย่าชอบมันมากๆ ลองบ้างได้ไหมฮะ นี่มันเจ๋งไปเลยแตงกวาเนี่ย โอ้เจ๋งมาก ทำไมไม่มีใครบอกมาก่อนมาอร่อยขนาดนี้ จากนี้ไปจะกินแต่แตงกวาดองเท่านั้น สุดยอดไปเลย คุณย่าขอนะฮะ แน่นอนเอาไปสิ ย่ามีพอแล้วสำหรับเบอร์เกอร์นะ ต่อไปก็หั่นมะเขือเทศ ยังมีหัวหอม ชีส และก็ซอสด้วย แน่นอนมายองเนส ใส่ลงไปเยอะๆเลย โอ้เยี่ยมมาก มันพร้อมแล้ว แล้วเธอล่ะปล่อยให้เจนหิวหรือไง
อะฮะ
ไม่ ฉันเพิ่งหาวิธีได้ค่ะ หั่นสับปะรด สตรอเบอรี่ และกีวีด้วย อย่าลืมส้มด้วยนะ ฉันทำเบอร์เกอร์ผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพ แบบนี้จะได้มีรูปร่างที่ดีตลอดไป ชุ่มฉ่ำและอร่อยดีต่อสุขภาพด้วย มันต้องสวยแน่ๆเอาล่ะตอนนี้เอาจริงด้วยทำไมต้องทำอาหารนะฉันเป็นผู้ชายมันไม่ใช่เรื่องของฉันซึ่งหน่อย ฉันสามารถสั่งเบอร์เกอร์มาสวัสดีขอบคุณมากบ๊ายบาย โอ้เบอร์เกอร์ของฉันมาแล้วดูสิมันใหญ่มากๆฉันต้องชอบแน่ๆเอาล่ะลองได้ เอาว้าวเจ๋งจังเลยนี่ใครกันฮะแค่นั้นเองตลกจัง
Wow!
มันดูดีกว่ามาเริ่มด้วยเบอร์เกอร์อันนี้ โอ้มันทำให้หนูนึกถึงเบอร์เกอร์โฮมเมดของคุณย่าเลย ว้าวอร่อยมาก แล้วนี่คืออะไร มันดูเหมือนเบอร์เกอร์ผลไม้มันคือผลไม้โปรดของหนูอะ มันอร่อยมากแต่ไม่ใช่สิ่งที่หนูต้องการ เอาล่ะได้เวลาสำหรับเบอร์เกอร์ยักษ์ชิ้นนี้แล้ว มันจะมีรสชาติยังไงอะ โอ้มันใหญ่แล้วก็อร่อยมากๆหนูเลือกอันนี้เป็นผู้ชนะ โอ้หนูน้อยขอบคุณมากฉันรู้ว่าเธอต้องชอบมัน ครั้งนี้ทำมิลค์เชคให้หนูหน่อยนะคะ อะไรอะไรนะอ๋อไม่มีปัญหา ฉันทำได้ โอ้ว้าวจานนี้สำหรับฉันเลยฉันรู้ว่าต้องเริ่มตรงไหนแล้วล่ะ ฉันต้องใช้ไอศครีมวานิลลาที่ฉันชอบหนึ่งลูก ใส่ลงไปในเครื่องปั่นแล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ลงไปด้วย
Wow!
เจ๋งมากแล้วตอนนี้ก็เปิดเครื่องผสมให้เข้ากันจะได้ที่แล้ว ตอนนี้ฉันแสดงทุกคนเห็นว่ามิลค์เชคสำหรับผู้ชายมันเป็นยังไงสไตล์เคนนะ ก่อนอื่นต้องใส่แว่นตาถุงมือแล้วก็เครื่องมือด้วย เอาละโอริโอฉันต้องทุบแกโอ้ยน่ากลัว เห็นไหมว่าฉันทำยังไงได้ตอนนี้มันกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยต่อไปก็ใส่ไอศครีมช็อกโกแลตลงไปในเครื่องปั่นเลย เทนมลงไปด้วย ตอนนี้ก็เปิดเครื่องเฮ้ทำไมไม่ทำงานอะเร็วเข้าเครื่องปั่นวิเศษ ปั่นมิลค์เชคให้ฉันหน่อยสิ โอ้ทำยังไงถ้าไม่มีย่าเนี่ยต้องเสียบปลั๊กก่อน โอ้เจ๋งไปเลย ส่วนย่าต้องเริ่มทำน้ำปั่นแล้ว เริ่มจากฟักทอง ตัดหัวและก็ปลายออกด้วย จากนั้นเราก็ใส่มันลงไปในเครื่องปั่นได้ ดูนะว่าจะทำอะไรได้น่าทึ่งใช่ไหมต่อไปก็ต้องใช้กล้วย ปอกแล้วก็ใส่เข้าปากหมายถึงว่าใส่เครื่องปั่นนะ เอาล่ะย่าคิดว่าอันเดียวก็พอแล้วใส่อะไรอีกนะ อ้าวจริงด้วยส้มไงมันจะให้รสเปรี้ยวโอ้ยเจ็บจังเลยแสบตาอาจจะเป็นน้ำส้มก็ได้นะงั้นก็เอาผ้าไปเช็ดน้ำตาสิ ขอบคุณฮะคุณย่า ได้อยู่แล้วสุดหล่อตอนนี้ย่าถึงไหนแล้วนะ บีบน้ำส้ม บีบลงไปแล้วก็เครื่องปั่นเลย ผสมให้เข้ากัน แล้วสมูทตี้ของฉันก็พร้อมแล้วเทใส่แก้วที่สวยงาม ใส่วิปครีมเล็กน้อย มันนุ่มมากเหมือนเมฆเลย
Oh.
และแน่นอนช็อกโกแลตด้วยฉันชอบช็อกโกแลตเหลวมากกว่าเยี่ยมมากตัดปลายถุงออกและตกแต่งได้ ดูสิมันสวยมากเลยฉันเกือบลืมตกแต่งด้วยซีเรียลสีชมพูเลยอะ มันทำให้ฉันนึกถึงโดนัทชิ้นเล็กๆและนี่คือโดนัทจริงๆอยากรู้จังเลยว่าเจนจะชอบไหม ฉันก็เทช็อกโกแลตลงไปในแก้วได้ ตกแต่งด้วยบลูเบอรี่เสียบไม้ เรียบร้อย โอ้ สมูทตี้ของย่าก็พร้อมแล้วเหมือนกันเทใส่แก้ว แล้วก็เสิร์ฟได้เลย หลานเจนเป็นการตัดสินใจของหลาน เริ่มจากแก้วไหนดีนะ โอ้เครื่องดื่มแก้วนี้น่าสนใจมาก ไม่เลวเลยหนูชอบช็อกโกแลต เคนเก่งมาก แล้วนี่คืออะไร ทำไมมันเปรี้ยวขนาดนี้หนูไม่ชอบเค้กเปรี้ยวๆนะ ส่วนอันนี้สิสวยมาก อ๋อ เหมือนที่หนูชอบเลย มีโดนัทสุดโปรดด้วย อร่อยมาก แน่นอนอันนี้ชนะ เย้ฉันชนะ ครั้งนี้ทำคัพเค้กให้หน่อยนะคะ โอ้ มันง่ายมาก
Uh-huh.
ฉันก็ชอบกินเหมือนกัน ทำยังไงอะ ย่าจะทำคัพเค้กให้อร่อยที่สุด เพื่อที่จะทำมัน เราต้องเริ่มทำจากแป้งโดก่อน ตอกไข่ใส่1ฟอง น้ำตาล ผมด้วย หลังจากนั้นก็ตีแป้งให้เข้ากัน ฮะ ย่ามีเครื่องมือด้วย ตอนนี้จะทำให้ดู โอ้ มีบางอย่างเข้าในจมูกอะ ฮะ เคนตลกมากเลย แป้งเต็มหน้า แต่อีกไม่นานแป้งของฉันก็จะพร้อม
Oh.
มันจะเป็นสีชมพูชมพู ชมพูสุดๆเลยสวยงาม เทลงในแม่พิมพ์รูปหัวใจ ตอนนี้ก็เอาเข้าเตาอบได้ สมบูรณ์แบบ ของย่าสิคัพเค้กแบบดั้งเดิม นี่มันคืออะไรเนี่ย โอ้ อร่อยจังเลย โอ้มีบางอย่างเข้าจมูกฉันอีกแล้ว เคนตลกจังเลยอะ ใช่แล้วทั้งหมดเป็นเพราะผงช็อกโกแลตนี่อะเอาล่ะเทแป้งช็อกโกแลตลงในแม่พิมพ์แล้วก็เอาเข้าเตาอบได้ คัพเค้กสีชมพูของฉันพร้อมแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ต้องตกแต่งเท่านั้น เพื่อจะทำมัน ฉันต้องการวิปครีม แบบนี้แหละ แล้วก็ glitter ด้วยเพื่อความแวววาว
Oh.
ว้าวระยิบระยับมาก สวยงาม ฉันคิดว่ามันออกมาสวยมากๆกันเลย คัพเค้กของย่ามีกลิ่นหอมมาก ต้องตกแต่งด้วยบัตเตอร์ครีมวานิลลาแบบโฮมเมด
Uh-huh.
และก็เบอร์รี่อีก 2-3 ลูกเพิ่มสีสันให้ทั้งหน้าตาและก็รสชาติด้วย ย่าพร้อมแล้ว เคนคัพเค้กของเธอน่ะ มันกำลังลุกเป็นไฟ ไม่จริงอะโอ้ให้ตาย กระจกทำให้ฉันเสียสมาธิฉันหยุดมองตัวเองไม่ได้ เราต้องแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ โอ้ยร้อนจัง แย่มาก ทุกอย่างดูเจ๋งมาก แล้วนี่คืออะไรอ่ะมันไม่อ่ะไม่กิน ผมจะลองแค่ของอร่อยเท่านั้น แบบเบอร์รี่อันนี้ โอ้ นี่มันดีมาก คุณย่าเก่งที่สุดเลย แล้วต่อไปคืออะไร โอ้ มันสวยมาก แล้วก็อร่อยมากด้วย แต่หนูต้องเลือกที่ดีที่สุดเราตัดสินใจด้วยกันนะ และผู้ชนะก็คือ คุณย่า ในที่สุดเห็นไหมพวกพลาสติกเขาทำอาหารเก่งที่สุดในนี้ งั้นฉันเป็นคนแรกนะ เยี่ยมมันคืออะไร โอ้ว้าวฮัมบ้าบาบ้าสีฟ้า เจ๋งไปเลย แล้วของเธอล่ะ ส่วนฉันก็มีของอร่อยเหมือนกันนะ โอ้ไม่นะ มันคืออมยิ้มกับแมลงสาบอะเลวร้ายที่สุดเลย จะกินมันได้ยังไงเนี่ย ฮะ มีคนโชคร้ายล่ะ ออกไปห่างๆจากฉันเลยนะเจน ฉันจัดการเองได้ โอ้ว้าว นี่เป็นอมยิ้มที่อร่อยมากเลยล่ะ แค่มีแมลงสาบข้างในเท่านั้นเองนะ งั้นเราต้องเลียข้างนอกแล้วก็ทิ้งแมลงสาบไป เจนรับได้แล้วล่ะ โอ้ยเธอนี่ประหลาดจริงๆเลย เอาล่ะ ฉันมีฮับบ้าบับบ้าตัวน้อยน่ารักอยู่ อร่อยจังเลยอะท้ายที่สุดยังไงอาหารสีฟ้าก็เจ๋งกว่าอยู่ดี โอ้ไม่นะ ฉันกินอมยิ้มไปจนหมด ไม่ได้สังเกตเลยแมลงสาบอยู่ข้างในด้วยอะเอ๊ะ โอลิเวียหยุดไวๆได้แล้วเธอกินแมลงสาบไปงั้นเหรอ แต่ฉันมีมันฝรั่งที่อร่อยมากนะ เธอกำลังขัดขวางความสุขของฉันนะ โอ้ไม่นะเจน เธอมีแมลงสาบเป็นลูกโป่งด้วยอะอะไรกันเนี่ย ไม่นะ เอ้ยทำไมแมลงสาบเป็นลูกโป่งของฉันด้วยอะตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยหมากฝรั่งอะไม่นะไม่แมลงสาบยังอยู่กับฉันเอามันออกไปน่าขยะแขยงที่สุดเลยโอลิเวียหยุดหัวเราะทำอะไรสักอย่างสิ อะไรอยู่ในนี้นะมาดูกัน โอลิเวียเธอทำพังหมดเลยฉันอยากเดาอยู่นะ โอ้ว้าวมีของอร่อยอยู่ด้วยนี่ดูสิตาสีฟ้าเข้าฉันไหมนี่เจนพูดให้น้อยลงลงมือได้แล้วกินเร็วเข้า โอลิเวียเธอนี่มันเด็กเนิร์ดโอ้ฉันมี sprinkle สีสันสดใสด้วยเจ๋งมาลองกันเลยดีกว่า อร่อยสุดๆฉันชอบมากเลยล่ะ โอ้ว้าวแถมยังมีน้ำหวานรสเปรี้ยวด้วยนะ โอ้ใช่แล้วล่ะดีมากเธอมองอะไรล่ะเปิดฝาของเธอสิ โอ้ว้าวสีชมพูดูน่าอร่อยจังเลยอะ ฉันยังไม่ได้ลองแต่มั่นใจต้องอร่อยแน่ๆโอ้มาอร่อยจริงๆด้วยอะตอนนี้จะกินให้หมดเลยทุกอันเลยนะ โอ้ไม่นะเจนฉันช่วยฉันด้วยฉันสำลักอะ รถพยาบาลเจนมาช่วยแล้วล่ะเพื่อน เธอรู้สึกดีขึ้นไหม โอ้ขอบคุณที่ช่วยฉันนะ แล้วเธอได้อะไรล่ะงั้นมาดูกันเลยดีกว่าโอ้ว้าวมันคือเมนทอสล่ะเจ๋งใช่ไหมะแล้วเธอได้อะไรล่ะฉันชอบเมนทอสจังเลยสงสัยจังเลยว่าเธอจะมีอาหารที่อร่อยกว่าของฉันไหมสีชมพูจะอร่อยเหมือนสีฟ้าของฉันหรือเปล่านะมาดูกันดีกว่า มาดูสิ ฉันมีบางอย่างที่เจ๋งมากเลยนะ มันคือหมวกกันน็อกกับแฟนต้าล่ะโอ้ว้าวฉันสงสัยจังว่ารสชาติจะเป็นยังไงตอนนี้ใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้วก็ลองดูโอ้เย่ฉันสัมผัสได้ถึงน้ำโซดาที่ไหลเข้ามาในปากฉันด้วยล่ะ อร่อยจังเลยว้าวรสชาติสตรอเบอรี่นะโอลิเวียของฉันบ้างสิเฮ้อไม่ล่ะ ก็ได้ฉันมีเซอร์ไพรส์มาฝากด้วยนะ ฉันคิดว่าน้ำโซดาของเธอมีแก๊สน้อยไปนะงั้นมาเพิ่มกันหน่อยดีกว่า ฮะ โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมีฟองในปากฉันด้วยอะฉันเก็บไว้ไม่ไหวแล้ว เจนเธอใส่อะไรลงไปกันเนี่ย ฮะโอลิเวียฉันเปียกหมดเลยอะดูสิแต่มันสวยดีนะ งั้นมาเปิดพร้อมกันเลยดีมะ โอ้ว้าวฉันได้ของอร่อยละแล้วเธอล่ะ มันคือยำรสเชอรี่แสนหวานและกระดาษสีชมพูกินได้ด้วยล่ะ เจนได้เหมือนกันแต่เป็นสีฟ้างั้นเหรอเจ๋งจังเลยอะ งั้นมาลองกันดีกว่าว้าวยำอร่อยมากเลยอะหวานมาก เจนเธอแน่ใจเหรอกระดาษนี้กินได้นะ โอ้ว้าวรสสตรอเบอรี่ล่ะ งั้นสนใจจังต้องทำยังไงดีนะจริงด้วยทายำลงไปบนกระดาษหวานๆดีกว่า แล้วก็เอามาม้วนแบบนี้เลย จะได้รสสตรอเบอรี่กับเชอรี่ด้วยกัน ใช่แล้วมาลองกันเลย ดูสิมันน่ากินมากโอ้อร่อยจัง ฉันก็ทำได้เหมือนกันนะฉันอยากวาดแมวบนกระดาษของฉันนะ โอ้ใช่แล้วแบบนี้แหละ มีหูด้วยน่ารักมากเลย ต้องลองแล้ว ปิดไว้
I've got it!
ใช่แล้วล่ะอร่อยจังเลยดีมาก โอ้กระดาษแสนอร่อยของฉันหมดแล้วอะ จริงด้วยฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ขอกระดาษหนึ่งใบได้ปะขอหน่อยนะอย่าเพิ่งโกรธนะมาเล่นเอ็กโซกันดีกว่าใครชนะก็ได้กินกระดาษพร้อมกันไปเลยพร้อมยำสองรสเลยนะ มันต้องอร่อยสุดๆแน่นอน โอ้ว้าวเป็นความคิดที่เยี่ยมมากงั้นฉันเป็นโอจากนั้นก็เธอนะ โอ้เธอนี่เป็นอัจฉริยะจริงๆเลยฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่นอน เป็นไงล่ะ เดี๋ยวดูสิฉันชนะแล้วล่ะเย้ฉันได้กินกระดาษแสนอร่อยแล้วล่ะ นี่มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ ขอฉันเปิดก่อนได้ไหมะ โอ้ว้าว มันคือน้ำผลไม้แล้วก็แก้วทำมาจากเยลลี่แสนอร่อยละมันต้องอร่อยสุดๆแน่นอนโอ้เจนได้ของอร่อยอีกแล้วอะ งั้นตอนนี้มาลองน้ำผลไม้กันเลยดีกว่า อร่อยจังเลย ตอนนี้ก็เทใส่แก้วเยลลี่ของฉันแล้วก็มาลองชิมกัน น่าสนใจจังจะอร่อยกว่าเดิมไหม เอาล่ะได้เวลาแล้ว นี่มันดีกว่าเดิมอีกนะเนี่ยโอลิเวียนี่ตื่นสิออกจากฝันได้แล้วเปิดฝาเร็วเข้า เร็ว โอ้โหน่ากินจังเลยอ่ะมันคืออ่างอาบน้ำสีชมพูนี่น่ารักมาก โอ้ว้าวมันคือลูกกวาดซ่างั้นเหรอดูสิวิเศษมากเลยงั้นเติมใส่อ่างให้เต็มเลย แล้วอ่างน้ำจะไม่มีน้ำได้ยังไงล่ะใช่แล้วเจมีน้ำผลไม้อยู่นี่งั้นขอยืมหน่อยนะแบ่งให้ฉันได้สิ โอ้เย่ขอบคุณนะมาดูดีกว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ว้าวฟองเหมือนอ่างอาบน้ำกับโฟมจริงๆเลยนะ เจ๋งมาก โอ้มันดูวิเศษมากเลยลองแล้วเข้าโอ้ใช่แล้วฉันไม่เคยดื่มน้ำจากอ่างอาบน้ำมาก่อนเลยเจ๋งมากขอบคุณนะที่แบ่งกัน งั้นขอฉันลองบ้างได้ไหมอะ ขอบคุณนะโอลิเวีย ฉันอยากรู้จังว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ว้าวมันซูซ่าจริงๆด้วย มันดีมากเลยเยี่ยมอยากกินเยลลี่แก้วด้วยล่ะ นี่มันดีจังเลยแล้วก็ตลกมากด้วย มาเป่ายิงฉุบกันเลย ไม่อยากเล่นเหรอ ก็ได้ งั้นฉันเปิดก่อนนะ โอ้ว้าว มันคือเยลลี่ Juicy Drop ละ พร้อมกับแยมรสเปรี้ยวด้วย อย่างเจ๋งอะงั้นต้องรีบลองแล้ว เยลลี่อร่อยมากเลยล่ะ แล้วแยมล่ะ เดี๋ยวได้รู้กัน ไหน ลองดมก่อนสิ ช่างเถอะมากินเลยดีกว่า อร่อยจัง แล้วก็เปรี้ยวด้วย ดีมากเลย ตอนนี้มาทำเค้กชิ้นเล็กๆกันดีกว่า ค่อยๆราดลงไปแบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้เลย เยี่ยมมาก มันจะทั้งหวานและก็เปรี้ยวในเวลาเดียวกัน ฉันชอบการจับคู่แบบนี้นะ เจน มาดูกันดีกว่าว่าเธอได้อะไรนะ ได้เลยและฉันมี มันคือขนมเนิร์ดล่ะ ฉันฝันจะลองมันมาตั้งนานแล้ว มันคือขนมสีฟ้าที่อร่อยที่สุดเลย เจนกินดูน่าอร่อยมากเลยแต่ว่าเพิ่มความเปรี้ยวให้สักหน่อยดีไหม ตอนนี้ทายาบนขนมของเธอกัน หน้าของเธอจะตลกแค่ไหนนะ คอยดู อร่อยจังเลยอะเอาแต่ทำไมมันเปรี้ยวขนาดนี้อะมันไม่ควรเปรี้ยวสิโอลิเวียเธอทำอะไรลงไปเนี่ย เธอใส่แยมเปรี้ยวของเธอลงไปใช่ไหม ตลกดีนะ งั้นเรามาเล่นนิวนักสู้กันดีไหมใครชนะได้เปิดก่อน ฉันต้องชนะเธอให้ได้ เย้ ฉันชนะแล้ว ฉันมีของอะไรหรือเปล่านะ โอ้ว้าว มันคือจุ๊บจุ๊บกับชักโครกละจุ๊บจุ๊บทั้งอร่อยและก็สวยมากเลย ท้ายที่สุดยังไงสีฟ้าก็สวยที่สุดอยู่แล้ว โอ้งั้นผงน้ำตาลนี่ งั้นมาจุ่มจุ๊บจุ๊บลงในผงกันก่อนดีกว่า ผงรสเปรี้ยว แต่อมยิ้มหวานอร่อยเข้ากันมากเลย โอ้ว้าว เจ๋งไปเลย ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ เจนให้ฉันบ้างสิ มันกำลังแกว่งมือเลือกฉันนะ นี่ไม่อยากแบ่งเหรอ โอ้โห แหวนอมยิ้มล่ะ มาลองสวมกันดีกว่า ใช่แล้วน่ารักจังเลย มันต้องเหมาะกับฉันสุดๆแน่ มาลองรสชาติของเพชรกัน มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลย หวังว่าเพชรทุกเม็ดจะเป็นแบบนี้นะ แล้วนี่คืออะไรอ่ะ นี่มันของฉันนะ เจน ลองก่อนสิ แล้วค่อยบอกเธอ บีบแยมลงไปบนแหวนอมยิ้มของฉันแบบนี้ มันเปรี้ยวแต่อร่อยแน่ๆฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ โอลิเวียขอลองบ้างสิ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ มาผสมกันดีไหม เราเทแยมเปรี้ยวของฉันให้กันและกัน และจุ่มลงในผงของเธอเป็นไง โอ้ ถึงมันจะเปรี้ยวสุดๆ แต่มันต้องอร่อยมากแน่นอน โอ้แม่จ๋า เปรี้ยวมากจริงๆ แต่ก็หยุดไม่ได้แล้วด้วย มันอร่อยมาก อร่อยจังเลย ใช่แล้วเธอพูดถูก